สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้น ฟังธรรมคำพุทธ มัชฌิมานิกาย คติการสูตร เล่มที่13ข้อที่403มีในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค เสด็จไปในแคว้นโกศล พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ได้เสด็จแวะออกจากทางแล้ว ได้ทรงยิ้ม ในบริเวณแห่งหนึ่ง ครั้งนั้นท่านพระอานนท์ได้มีความคิดว่า เหตุใดเนาะ ปัจจัยอะไรเนาะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงซึ่งการแย้ม พระตถาคตทั้งหลายจะทรงแย้มพระสวนโดยหาสาเหตุไม่ได้นั้นไม่มี ดังนี้แล้ว ท่านพระอานนท์จึงได้เข้าไปหาพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ แล้วถามถึงเหตุแห่งการแย้ม ในที่นั้น พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านพระอานนท์ว่า อานนท์ เรื่องเคยมีมาแล้ว ที่บริเวณแห่งนี้ ได้มีนิคมชื่อว่าเวภลิคะ เป็นนิคมมั่งคั่งและเจริญ มีคนมากมาย มีมนุษย์หนาแน่น ก็ในสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอาศัยเวภลิคะนิคมอยู่ อานนท์ ได้ยินว่าที่นี่แหละ เป็นพระอารามของพระผู้มีพระภาค พระนามว่ากัสสปะ และพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ก็ตรัสสอนภิกษุสงฆ์ที่นี่ ก็ในครั้งนั้นท่านพระอานนท์จึงได้ปูผ้าสังกติสี่ชั้นถวาย แล้วทูลนิมนต์ให้ประทับนั่ง เมื่อพระผู้มีพระภาคประทับนั่งบนอาสนะนั้นแล้ว จึงได้ตรัสกับท่านพระอานนท์ว่า อานนท์ ครั้นก่อนดึกดำบรรพ์ พื้นที่ตรงนี้เป็นนิคมชื่อเวภลิคะ มั่งคั่งรุ่งเรือง มีคนมากเกลื่อนกล่น ก็ในสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ทรงอาศัยอยู่ณนิคมเวภาลิคานี้ ได้ยินว่า อารามของพระองค์อยู่ตรงนี้เอง ท่านประทับนั่งกล่าวสอนหมู่สาวกตรงนี้ อานนท์ ในนิคมเวภาลิคะ มีช่างหม้อชื่อคติการะ เป็นอุปถากอันเลิศของพระผู้มีพระภาคกัสสปะนั้น คติการะในช่างหม้อ มีสหายที่รักคนหนึ่ง ชื่อโชติปาลมานพ ก็ครั้งนั้นคติการะในช่างหม้อ จึงเรียกโชติปาละมานพผู้สหายมาแล้วกล่าวว่า เพื่อนโชติปาละ มาเถิดเราไปด้วยกัน เราจะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะ การเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัณฑิตลงความเห็นพร้อมกันว่าดี อย่าเลยเพื่อนคติการะ มีประโยชน์อะไรด้วยการเห็นสมณะหัวโล้น เพื่อนโชติปาละ ไปด้วยกันเถิด เราจะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคกัสสปะ การเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัณฑิตลงความเห็นพร้อมกันว่าดี อย่าเลยเพื่อนคติการะ จะมีประโยชน์อะไรด้วยการเห็นสมณะหัวโล้น ทั้งสองได้กล่าวดังนี้กันถึง3 ครั้ง ในที่นั้นคติการะนายช่างหม้อ จึงได้กล่าวกับโชติปาลมานพอย่างนี้ว่า ถ้าเช่นนั้นเราเอาเครื่องขัดถูร่างกายไปอาบน้ำที่แม่น้ำกันเถอะเพื่อน อานนท์ ครั้งนั้นคติการะนายช่างหม้อ และโชติปาลมานพ ได้ถือเครื่องขัดสีตัวไปอาบน้ำที่แม่น้ำด้วยกันแล้ว คติการะได้กล่าวกับโชติปาลมานพอีกว่า เพื่อนโชติปาละ ที่นี่เองวิหารแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้ากัสสปะ อยู่ไม่ไกลเลย ไปเถอะเพื่อน เราจะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยกัน การเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัณฑิตลงความเห็นพร้อมกันว่าดี อย่าเลยเพื่อนคติการะ จะมีประโยชน์อะไรด้วยการเห็นสมณะหัวโล้นนั้น ได้กล่าวโต้กันดังนี้อีกถึง3 ครั้ง อานนท์ คติการะนายช่างหม้อ ในที่นั้น จึงได้เหนี่ยวโชติปาละมานพที่ชายพก แล้วกล่าวว่า เพื่อนโชติปาละ ตรงนี้เองวิหารของพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ไกลเลย ไปเถอะเพื่อน เราจะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยกัน การเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บัณฑิตลงความเห็นพร้อมกันว่าดี อานนท์ ครั้งนั้นโชติปาละ มานพ ได้พยายามโดยวิธีที่คติการะนายช่างหม้อ ต้องปล่อยชายพกนั้นได้แล้วจึงกล่าวว่า อย่าเลยเพื่อนคติการะ ประโยชน์อะไรด้วยการเห็นสมณะหัวโล้น อานนท์ ลำดับนั้น คติการะนายช่างหม้อ จึงเหนี่ยวโชติปาละมานพ ผู้อาบน้ำสระผมเรียบร้อยแล้วเข้าที่มวยผมแล้วกล่าวดังนั้นอีก อานนท์ โชติปาละมานพนั้นได้เกิดความคิดขึ้นภายในใจว่า น่าสัจจ์หนอไม่เคยมีมาเลย ข้อที่คติการะนายช่างหม้อที่มีชาติอันต่ำมาอาจเอื้อมจับเราที่มวยผม เรื่องนี้เห็นจะไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเสียแล้วหนอดังนี้ มานพนั้นจึงกล่าวกับคติการะนายช่างหม้อว่า เพื่อนคติการะนี่จะเอาเป็นเอาตายกันเชียวหรือ เอาเป็นเอาตายกันทีเดียวละเพื่อนโชติปะ เพราะการเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการดีจริงๆเอาล่ะเอาล่ะเพื่อนคติการะ ถ้าเช่นนั้นก็จงปล่อยเราจะไปด้วยกันละ อานนท์ ลำดับนั้น คติการะและโชติปาลามานพ ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคกัสสปะ ถึงที่ประทับ คติการะนายช่างหม้อผู้เดียวเท่านั้น ถวายอภิวาทแล้วนั่งอยู่ที่ควรข้างหนึ่ง ส่วนโชติปาลามานพ ได้ทำความคุ้นเคย กับพระผู้มีพระภาคนั่งอยู่แล้ว คติการะนายช่างหม้อได้กราบทูลกับพระผู้มีพระภาคเจ้ากัสสปะว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี่คือโชติปาละมานพสหายรักของข้าพเจ้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมแก่เขาเถิด อานนท์ พระผู้มีพระภาคเจ้ากัสสปะ ได้ทำให้คติการะนายช่างหม้อ และโชติปาลามานพนั้นเห็นจริง ถือเอา อาหาร และร่าเริงเป็นอย่างดี ด้วยธรรมิกถาแล้ว ทั้งสองคนเพลิดเพลินปราโมทย์ต่อภาษิตของพระองค์ บันเทิงใจลุกจากอาสนะ ถวายบังคมแล้วทำประทักษิณจึงหลีกไป อานนท์ ลำดับนั้นโชติปาลามานพ ได้กล่าวกับคติการะนายช่างหม้อว่า เพื่อนคติการะ เพื่อนก็ฟังธรรมนี้อยู่ ทำไมจึงยังไม่บวชออกจากเรือนเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเล่า โธ่เพื่อนโชติปาละ เพื่อนไม่เห็นหรือฉันต้องเลี้ยงมารดาบิดาผู้แก่และตาบอดอยู่ คติการะถ้าเช่นนั้น ฉันจะบวชออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วนะ อานนท์ ครั้งนั้นเขาทั้งสองได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคกัสสปะอีก คติการะนายช่างหม้อกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โชติปาลามานพสหายรักของข้าพเจ้านี่แหละ ประสงค์จะบวช ขอพระองค์จงให้เขาบวชเถิด อานนท์ โชติปาลามานพ ได้บรรพชาและอุปสมบท ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้ากัสสปะแล้ว ราวกึ่งเดือน พระผู้มีพระภาคกัสสปะ ก็ได้เสด็จหลีกไปทางแห่งเมืองพาราณสี ก็ในครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคกัสสปะ ได้ประทับอยู่ณป่าอิสิปตนะ มฤคทายวัน ใกล้พระนครพาราณสี พระเจ้ากาสี ทรงพระนามว่ากิกิ ได้ทรงทราบว่า พระผู้มีพระภาคกัสสปะ มาประทับอยู่ณ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันแล้ว พระเจ้ากิกิกาสีราชมีพระราชประสงค์จะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค จึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคกัสสปะถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งอยู่ณที่ส่วนควรข้างหนึ่ง อานนท์ พระผู้มีพระภาคกัสสปะ ผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงยังพระเจ้ากิกิกาสิราช ให้ทรงเห็นแจ้ง ให้ทรงสมาทาน ให้อาจหารร่าเริงด้วยธรรมิกถาแล้ว ลำดับนั้น พระเจ้ากิกิกาสีราชที่มีความเห็นแจ้งสมาทานอาหารร่าเริงด้วยธรรมิกถาแล้ว ก็ได้กราบทูลกับพระผู้มีพระภาคกัสสปะ พร้อมกับด้วยภิกษุสงฆ์ ขอนิมนต์รับภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น พระผู้มีพระภาคกัสสปะ ได้ทรงรับโดยดุษยภาพ ก็ในคราวนั้น พระเจ้ากิกิกาสีราช ได้รับสั่งให้ตกแต่งอาหารและโภชนะต่างๆอันประณีต เป็นข้าวสาลีอันขาวและอ่อน มีสิ่งสีดำคือเศษหยากเยื่อต่างๆเก็บออกหมดแล้ว มีแกงและกับข้าวเป็นมาก ในพระราชวังของพระองค์ ครั้นในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคกัสสปะ ได้ทรงนุ่งสบงถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปยังในพระราชวังของพระเจ้ากีกีกาสีราช ประทับนั่งบนอาสนะ ที่เขาจัดถวายพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ ในลำดับนั้นพระเจ้ากิกิก็ได้ทรงประเคนอาหารแก่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ให้อิ่มหนำพอเพียง ด้วยของเคี้ยวของฉันเป็นอันมาก ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง ครั้นพระผู้มีพระภาค ทรงฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระเจ้ากิกิกาสีราช จึงได้กราบทูลกับพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคทรงรับการอยู่จำพรรษาณเมืองพาราณสีของหม่อมฉันเถิด หม่อมฉันจะได้บำรุงพระสงฆ์เห็นปานนี้ ในที่นั้นพระผู้มีพระภาคกัสสปะ ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า อย่าเลยมหาบพิตร อาตมาภาพรับการอยู่จำพรรษาเสียแล้ว แม้ครั้งที่สองและครั้งที่สาม พระเจ้ากิกิกาสีราชก็ได้กราบทูลอย่างเดียวกัน แม้พระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสตอบอย่างเดียวกัน ในครั้งนั้น พระเจ้ากิกิกาสีราช ทรงเสียใจมีโทมนัสว่า พระผู้มีพระภาคไม่ทรงรับการอยู่จำพรรษาณเมืองพาราณสีของเราเสียแล้ว จึงได้ทูลถามกับพระองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มีใครอื่นที่เป็นอุปถากยิ่งกว่าหม่อมฉันหรือ อานนท์ พระผู้มีพระภาคกัสสปะ ได้ตรัสตอบในที่นั้นว่า มีอยู่มหาบพิตร นิคมชื่อเวภาลิคะ มีนายช่างหม้อชื่อคติการะอยู่ในนิคมนั้น เขาเป็นอุปถากของอาตมาภาพ นับเป็นอุปถากชั้นเลิศ พระองค์แลทรงเสียพระทัยมีความโทมนัส ว่าพระผู้มีพระภาคกัสสปะ ไม่ทรงรับการอยู่จำพรรษาในเมืองพาราณสี ความเสียใจและความโทมนัสนี้นั้น ย่อมไม่มี และจะไม่มีในช่างหม้อคติการะ มหาบพิตร ก็ในช่างหม้อนั่นแหละ ได้ถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ เว้นขาดจากการถือเอาทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้ เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการแกล้งกล่าวเท็จ เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท มหาบพิตร ก็ช่างหม้อคติการะ เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหว ในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ประกอบพร้อมด้วยศีลทั้งหลายชนิดที่เป็นศีลที่พอใจของพระอริยเจ้า มหาปปิต ก็นายช่างหม้อคติการานั้น เป็นผู้หมดสงสัย ในอริยสัจคือทุกข์ เป็นผู้หมดสงสัยในความจริงอันประเสริฐเรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นผู้หมดสงสัยในความจริงอันประเสริฐ เรื่องความดับไม่เหลือของทุกข์ เป็นผู้หมดสงสัยในความจริงอันประเสริฐเรื่องทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เขานั่นแลบริโภคอาหารเพียงมื้อเดียว ประพฤติพรหมจรรย์ มีศีลมีกัลยาณธรรม ปล่อยวางแก้วมณีและทองคำ ปราศจากการใช้ทองและเงิน มหาปพิธ ก็ในช่างหม้อคติการานั่นแล ไม่ขุดแผ่นดินด้วยสากและด้วยมือของตน นำมาแต่ดินที่ตลิ่งพัง หรือขุยดินที่หนูขุดออกมาแล้ว ซึ่งมีอยู่ ด้วยหาบ แล้วนำไปทำเป็นภาชนะ กล่าวอย่างนี้ว่า ในภาชนะนี้ผู้ใดต้องการผู้นั้นจงวางถุงใส่ข้าวสารถุงใส่ถั่วเขียวหรือถุงใส่ถั่วดำไว้ แล้วนำภาชนะที่ต้องการนั้นไปเถิด มหาปพิธ ก็นายช่างหม้อคติการะ เลี้ยงมารดาบิดาผู้ชราตาบอด และนายช่างหม้อนั้นก็เป็นอุปาติกะ คือจะปรินิพพานในภพที่ไปเกิดนั้น ไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะสิ้นเครื่องร้อยรัดเบื้องต่ำห้าอย่างได้ มหาปพิธ ครั้งหนึ่ง อาตมาภาพอยู่ที่นิคมชื่อเวภาลิคานั่นเอง ในเวลาเช้า นุ่งสบงถือบาตรและจีวร เข้าไปหามารดาบิดา ของคติการะ นายช่างหม้อถึงที่อยู่ เราได้ถามว่า ดูเถิด นี่คนหาอาหารไปไหนเสียเล่า มารดาบิดา ของคติการะนายช่างหม้อก็ตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุปถากของพระองค์ออกไปเสียแล้ว ขอพระองค์จงเอาข้าวสุกจากหม้อนี้ เอาแกงจากหม้อแกงนี้เสวยเถิด มหาบพิตร ครั้งนั้นอาตมาภาพได้เอาข้าวสุกจากหม้อข้าว เอาแกงจากหม้อแกงฉันเรียบร้อยแล้ว ก็ลุกจากอาสนะหลีกไป ลำดับนั้นคติการะนายช่างหม้อ ได้เข้าไปหามารดาบิดาถึงที่อยู่ และได้ถามว่า ใครมาเอาข้าวสุกจากหม้อข้าว และเอาแกงจากหม้อแกงบริโภคแล้วหลีกไป มารดาบิดาของเขาได้ตอบว่า ก็พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เอาข้าวสุกจากหม้อข้าว และเอาแกงจากหม้อแกง เสวยเสร็จลุกออกไปแล้ว ก็ในครั้งนั้น นายช่างหม้อนั้น มีความคิดเห็นว่า นี้เป็นลาภของเราหนอ เราได้ดีแล้วหนอ ที่พระผู้มีพระภาค ทรงพระนามว่ากัสสปะ ทรงคุ้นเคยอย่างยิ่งเช่นนี้แก่เรา มหาบพิตร ก็ครั้งนั้น ปีติและสุข ไม่เหินห่างจากคติการะนายช่างหม้อตลอดกึ่งเดือน ไม่ละมารดาบิดาตลอด7 วัน มีอีกในสมัยหนึ่งมหาบพิตร อาตมาภาพอยู่ที่เวภลิกานิคมนี้นั่นเอง ครั้งนั้นเวลาเช้า นุ่งสบงถือบาตรและจีวร เข้าไปหามารดาบิดา ของคติการะนายช่างหม้อ ถึงที่อยู่แล้ว ได้ถามว่าคนหาอาหารไปไหนเสียเล่า มารดาบิดาของเขา ก็ตอบว่า อุปถากของพระองค์ออกไปเสียแล้ว ขอพระองค์จงเอาขนมสดจากกระเช้านี้ เอาแกงจากหม้อแกงนี้เสวยเถิด มาปปิด ก็ในครั้งนั้น อาตมาภาพก็ได้เอาขนมสด จากกระเช้า เอาแกงจากหม้อแกง เสวยแล้วก็หลีกไป ลำดับนั้นคติการะในช่างหม้อ ได้มาถึงแล้ว ก็ถามถึง เรื่องขนมจากกระเช้าและแกงจากหม้อแกง มารดาบิดาของเขาก็ตอบว่า พระผู้มีพระภาคกัสสปะ ได้ทรงเสวยแล้ว นายช่างหม้อก็มีความคิดว่า พระผู้มีพระภาค ทรงคุ้นเคยอย่างยิ่งเช่นนี้ในเรา ก็ครั้งนั้น ปีติและสุข ไม่ละคติการะนายช่างหม้อตลอดกึ่งเดือน และไม่ละมารดาบิดาของเขาตลอด7 วัน อาตมาภาพอยู่ที่เวภาลิกานิคมนั่นเอง ก็สมัยนั้น กุฏิรั่ว อาตมาภาพจึงเรียกภิกษุทั้งหลายมา แล้วบอกว่า พวกเธอทั้งหลายจงพากันไปหาเอาหญ้า ที่บ้านของคติการะในช่างหม้อ เมื่อกล่าวอย่างนั้นแล้ว ภิกษุเหล่านั้น ได้กล่าวกับอาตมาภาพว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็หญ้าที่บ้านของนายช่างหม้อไม่มี มีแต่หญ้าที่มุงหลังคาเรือนที่นายช่างหม้ออยู่เท่านั้น อาตมาภาพจึงสั่งภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงพากันไปรื้อหญ้าที่มุงหลังคาเรือน ที่คติการะช่างหม้ออยู่มาเถิด ก็ลำดับนั้นภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ก็ได้ไปรื้อหญ้าที่มุงหลังคาเรือนที่คติการะนายช่างหม้ออยู่มาแล้ว มารดาบิดาของนายช่างหม้อได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่า ใครมารื้อหญ้ามุงหลังคาเรือนเล่า ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นได้ตอบว่า กุฏิของพระผู้มีพระภาคเจ้ากัสสปะรั่ว มารดาบิดาของคติการะนายช่างหม้อจึงได้กล่าวว่า เอาไปเถิดท่านเอาไปตามสะดวกเลยท่านผู้เจริญ ครั้งนั้นคติการะนายช่างหม้อ ได้กลับมาถึงเรือน ได้ถามมารดาบิดาว่า ใครมารื้อหญ้ามุงหลังคาเรือนไปเสียเล่า มารดาบิดาของเขาได้บอกว่า กุฏิของพระผู้มีพระภาคกัสสปะ รั่ว ในที่นั้นคติการะ นายช่างหม้อมีความคิดเห็นว่า เป็นลาภของเราหนอ เราได้ดีแล้วหนอ ที่พระผู้มีพระภาค ได้ทรงคุ้นเคยอย่างยิ่งเช่นนี้ในเรา ก็ครั้งนั้น ปีติและสุข ไม่ละคติกระนายช่างหม้อตลอดกึ่งเดือน ปีติและสุขก็ไม่ละมารดาบิดาของเขาตลอด7 วัน ครั้งนั้นเรือนที่คติการะนายช่างหม้ออยู่ทั้งหลังนั้น มีอากาศเป็นหลังคาอยู่ตลอด3 เดือน ถึงฝนตกก็ไม่รั่ว มหาบพิตร คติการะนายช่างหม้อมีคุณเห็นป่านนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เป็นลาภของคติการะนายช่างหม้อแล้วหนอ นายช่างหม้อนั้นได้ดีแล้วหนอ ที่พระผู้มีพระภาคทรงคุ้นเคยอย่างยิ่งเช่นนี้ในเขา อานนท์ ครั้งนั้นพระเจ้ากิกิกาสีราช ได้ส่งเกวียนบรรทุกข้าวสารข้าวสาลีประมาณ500 เล่ม และเครื่องแกงอันสมควรแก่ข้าวสารนั้น ไปพระราชทานแก่คติการะ นายช่างหม้อ เมื่อราชบุรุษทั้งหลายได้เข้าไปหานายช่างหม้อแล้ว ได้กล่าวกับเขาว่า ท่านผู้เจริญ นี้ข้าวสารและข้าวสาลีอย่างดี บรรทุกเกวียนมาประมาณ500 เล่ม และเครื่องแกงอันสมควรแก่ข้าวสารนั้น พระเจ้ากิกิกาสีราช ส่งมาพระราชทานแก่ท่านแล้ว จงรับพระราชทานของเหล่านี้ไว้เถิด คติการะนายช่างหม้อได้ตอบว่า อ้าวก็พระราชามีพระราชกรณียกิจมาก มีธุระมาก ของที่พระราชทานมานี้อย่าเป็นของข้าพเจ้าเลย จงเป็นของหลวงเถิด อานนท์ เธออาจจะมีความคิดอย่างนี้ว่า สมัยนั้น ผู้อื่นได้เป็นโชติปาละมานพแน่นอน แต่ข้อนั้นเธอไม่ควรเห็นอย่างนั้น ในสมัยนั้นเรานี่แหละเป็นโชติปาละมานพ เมื่อจบพุทธดำรัสนี้แล้ว ท่านพระอานนท์ชื่นชมยินดีในภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้แหละ คติการสูตรจบ สังยุตตนิกาย เล่มที่15ข้อที่287คติการสูตรที่4มีในสมัยหนึ่ง คติการะเทพบุตร ยืนอยู่ณที่ส่วนควรข้างหนึ่ง ได้กล่าวคาถานี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคโคดมดังนี้ว่า ภิกษุเจ็ดรูปผู้เข้าถึงพรหมโลกชื่อว่าอวิหาเป็นผู้หลุดพ้นแล้ว เช่นราคะโทสะแล้วข้ามพ้นเครื่องข้องต่างๆในโลกเสียได้แล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามว่า ก็ภิกษุเหล่านั้นคือใครบ้าง ผู้ข้ามพ้นเครื่องข้องเป็นบ่วงมารอันแสนยากที่ใครๆจะข้ามพ้นได้ ละกายของมนุษย์แล้ว ก้าวล่วงเครื่องประกอบอันเป็นทิพย์ คติการเทพบุตรได้กล่าวตอบว่า นั่นคือท่านอุปากะ ท่านพละคันทะ ท่านปุกกุสาติ รวมทั้งสามท่านคือท่านภัททิยะ ท่านขันธเทวะ ท่านพาหุรักขิ และท่านลิงคิยะ รวมเป็น7ท่าน ท่านเหล่านั้นล้วนแต่ละกายของมนุษย์ก้าวล่วงเครื่องประกอบอันเป็นทิพย์ได้แล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามว่า ท่านเป็นคนมีความเฉลียวฉลาดกล่าวสรรเสริญภิกษุเหล่านั้น ผู้ละบ่วงมารได้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นรู้ทั่วถึงธรรมของใครจึงได้ตัดเครื่องผูกคือภพเสียได้ คติการเทพบุตรได้กล่าวตอบว่า ท่านเหล่านั้นรู้ทั่วถึงธรรมของผู้ใด จึงตัดเครื่องผูกคือภพเสียได้ ผู้นั้นนอกจากพระผู้มีพระภาค และธรรมะนั้น นอกจากพระศาสนาของพระองค์แล้วเป็นไม่มี นามและรูปดับไม่เหลือในธรรมะใด ท่านเหล่านั้นได้รู้ธรรมะนั้นในพระศาสนานี้ จึงตัดเรื่องผูกคือภพได้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามอีกว่า ท่านกล่าววาจาลึก รู้ได้ยากเข้าใจให้ดีได้ยาก ท่านรู้ทั่วถึงธรรมของใครจึงกล่าววาจาเช่นนี้ คติการะเทพบุตรได้กราบทูลว่า ครั้งก่อนข้าพเจ้าเป็นช่างหม้อ ทำหม้ออยู่ในเวภลิคะชนบท เป็นผู้เลี้ยงดูมารดาบิดา เป็นอุบาสกของพระพุทธเจ้ากัสสปะ เว้นขาดจากเมถุน ประพฤติพรหมจรรย์ ไม่มีอามิตร ได้เคยเป็นคนร่วมบ้านกับพระองค์ ทั้งเคยได้เป็นสหายของพระองค์ในปางก่อน ข้าพเจ้ารู้จักภิกษุทั้ง7รูปเหล่านี้ ผู้หลุดพ้นแล้วสิ้นราคะโทสะแล้ว ข้ามพ้นเรื่องคล่องต่างๆในโลกได้แล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามว่า แน่นายช่างหม้อ ท่านพูดอย่างใดก็ได้เป็นจริงแล้วอย่างนั้น ในการนั้นครั้นก่อนท่านเป็นช่างหม้อ ทำหม้ออยู่ในเวภลิคะชนบท เป็นผู้เลี้ยงดูมารดาบิดา เป็นอุบาสกของพระกัสสปะพระพุทธเจ้า งดเว้นจากเมถุน ประพฤติพรหมจรรย์ไม่มีอามิตรได้เป็นคนเคยร่วมบ้านกันกับเรา ทั้งได้เคยเป็นสหายของเราในปางก่อน คติการสูตรที่4สังยุตตนิกายจบ ฟังธรรมคำพุทธะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์